ประทับใจมากค่ะ เสริมหน้าอกยกกระชับที่ W Plastic Surgery Hospital ขอบอกนะคะว่าไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยค่ะ ตอนที่เดบบี้ทำเสร็จแล้วเนี่ยเดบบี้ก็ 2 อาทิตย์คือขึ้นคอนเสิร์ตเลย แล้วก็เดบบี้ก็ไปขึ้นถ่ายรายการ 10 Fight 10 คือออกกำลังกายได้ตามปกติเลยค่ะ รู้สึกว่า เรามันไม่ได้หายช้าเหมือนที่เราคิดไว้ค่ะ
อันนี้ก็คือเพิ่งตัดไหมมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวก็มาออกกำลังกายซ้อมเต้นได้เป็นปกติเลยค่ะ ขอบอกว่ามีแต่คนชมว่าทำมาแล้วสวยมาก ถ่ายรูปออกมาก็ปังมากเลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องความไม่มั่นใจอกเล็กหรือว่าอกคล้อยหรืออกไม่สวยนะคะ มาที่ W Hospital ได้เลยค่ะ รับรองว่าจัดการให้ได้ ออกมาปังปุริเย่แน่นอนนะคะ และแถมยังปลอดภัยอีกต่างหากค่ะ
ขอบอกนะคะว่าไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยค่ะ Recovery time มันไวกว่าที่เดบบี้คิดไว้เยอะมากเลยค่ะ ตอนที่เดบบี้ทำเสร็จแล้วเนี่ยเดบบี้ก็ 2 อาทิตย์คือขึ้นคอนเสิร์ตเลย แล้วก็เดบบี้ก็ไปขึ้นถ่ายรายการ 10 Fight 10 คือออกกำลังกายได้ตามปกติเลยค่ะ รู้สึกว่า เรามันไม่ได้หายช้าเหมือนที่เราคิดไว้ค่ะ happy มากเลยค่ะ happy กับผลลัพธ์ที่ออกมานะคะ เรารู้สึกว่าเรากลับมาแต่งตัวแล้วมันสนุกสนานขึ้นอีกแล้ว ไม่ว่าเราจะไปทำงานถ่ายแบบหรือว่าขึ้นคอนเสิร์ตเราก็รู้สึกมั่นใจขึ้นค่ะ แล้วก็คุณสามีก็ happy มากเลยค่ะ
The first time I saw my wife after surgery, I thought she looked amazing. She was very happy, and so it was a good experience for her and for both of us. And she was very happy with it, so that makes me happy too.
ก็ฝากถึงใครที่มีปัญหาเรื่องหน้าอกเล็กหรือว่าหน้าอกคล้อยก็ตามนะคะ อยากจะเข้ามาปรึกษาคุณหมอที่ W Hospital เนี่ยแนะนำมากๆเลยค่ะ ลองเข้ามาคุยดูนะคะ เราจะได้เข้าใจขั้นตอนของการทำหน้าอกมากขึ้นเดบบี้อยากจะบอกว่าที่นี่เนี่ยรับประกันเลยนะคะ คุณภาพของทั้งแพทย์แล้วก็ทีมงานทุกๆคนเลยค่ะ อันนี้นี่แนะนำมากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ประทับใจมากค่ะ เสริมหน้าอกยกกระชับที่ W Plastic Surgery Hospital.